สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แนนจะทำซอสผัดไทยสต๊อกเก็บเอาไว้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็น ถ้าเกิดว่าเราอยากทานผัดไทยเนี่ย ก็เอาออกมาทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นมะขามนะคะ มะขามเปียกเนาะที่แนนแช่เอาไว้ได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ วิธีการแช่มะขามเปียกของแนนนี่ก็คือเอ่อต้มน้ำร้อนให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เทเข้าไปในมะขามเปียกเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ ในอันนี้แนนทำกินเองเนาะ แล้วก็มือก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใช้กระชอนนะคะในการกรองนะคะ เราจะได้เอ่อเอาตัวของ เยื่อของมะขามเปียกเนี่ยเอาออกค่ะ บีบเอาออก เนื้อมะขามยังติดอยู่ที่เยื่อนะคะ แนนเอาน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ ใส่ไปอีกรอบแล้วก็ขยำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะกรอง บีบเอาเนื้ออย่างเงี้ยออกก่อน แล้วก็เอาน้ำมะขามมาใช้ต่อได้นะคะ อันนี้แนนคั้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ น้ำเขาก็ยังข้นอยู่เลยนะ เข้มข้นอยู่ ใช้ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำมะขามเปียกแบบข้นๆแบบนี้แล้ว นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บผสมกับน้ำตาลโตนดนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าฝั่งนี้ค่ะจะเป็นสีเหลือง ฝั่งนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึง อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดแท้ที่ ได้มาจากเพื่อนนะคะ พอดีเพื่อนอยู่วัดโบสถ์เนาะ ก็เลยแบบสั่งเขาซื้อมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บที่ผสมไปค่ะ คือน้ำตาลปี๊บเนี่ย อันเนี้ยมันจะกินแล้วมันจะรู้สึกแบบหวานๆอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำตาลโตนดอะ เวลาชิมแล้วอะ มันจะหวานแล้วอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ อร่อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปอีกนิดนึง แล้วก็เป็นน้ำปลาค่ะ เราก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายทั้งหมดนะคะ แล้วก็ชิมรสให้รสชาติออกเอ่อเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมเนาะ อันนี้แนนทำแบบไม่ได้มีสูตรใดๆทั้งสิ้นเลย ก็ใช้วิธีการชิมแบบบ้านๆเลยค่ะ ในกระทะนี้นะคะ ก็เคี่ยวทิ้งเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ ปรุงรสให้เข้าที่นะคะ ในกระทะนี้น้ำตาลแนนก็ใช้น้ำตาลประมาณ หนึ่งกิโลได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเท่าที่เพื่อนๆเห็นเนาะ แล้วก็ส่วนน้ำปลาเนี่ยแนนก็ใช้ครึ่งขวดเลยค่ะ เนี่ยครึ่งขวดประมาณนี้เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แนนใช้น้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ ไปค่อนข้างเยอะนะคะ เดือดแล้วก็ดับไฟใช้ได้แล้ว แนนจะชิมให้รสชาติออกเปรี้ยวนำนะคะ ถ้าหากว่านำไปทำผัดไทยเนี่ย ก็สามารถเติมน้ำตาลในผัดไทยเพิ่มได้นะคะ ในกรณีคนชอบหวานเนาะ
ผัดไทยโบราณเราจะใส่ตัวหอมแดงเข้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยากทำเป็นแบบสูตรสมัยใหม่นะคะ ก็สามารถใช้เป็นตัวซอสมะขามที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้ โดยที่ไม่ต้องใส่หอมได้เลยค่ะ
หอมที่เราปอกไว้ก็นำมาตำประมาณนี้นะคะ เวลาทำผัดไทยนะคะ ถ้าบ้านใครมีน้ำมันหมูนะ ใช้น้ำมันหมูนี่จะหอมมากๆเลยค่ะ เสียงนกที่บ้านจะร้องดังนิดนึงนะคะ เราก็ผัดหอมนะคะ ผัด ให้เหลืองๆนิดๆนะคะ ก็พอแล้วแหละ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราจะใส่ใส่ไปได้เลย
เมื่อหอมที่เราผัดเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็นำซอสที่เราปรุงรสเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปในหอมที่เราผัดได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้ซอสผัดไทยเก็บเอาไว้ได้นานๆ ถ้าหากเพื่อนๆอยากทำผัดไทยก็สามารถนำออกจากตู้เย็นนะคะ มาใส่ผัดไทยได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำผัดไทยก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากกินผัดไทยใส่ไข่ ก็ผัดไข่ลงไปนะคะ ใส่เส้น แล้วก็ใส่ซอสที่เราทำเอาไว้ ถ้าหากเพื่อนๆติดหวานหรือว่าชอบกินผัดไทยออกรสชาติหวานก็สามารถเพิ่มตัวน้ำตาลเข้าไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้ผัดไทยแสนอร่อยแบบง่ายๆได้แล้วค่ะ วิธีนี้ก็สะดวกกับแม่บ้านที่มีเวลาจำกัดและเร่งรีบในการทำอาหาร อย่าลืมทำซอสผัดไทยติดตู้เย็นเอาไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้แนนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้อ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ